ออกมานอนดิ้นดึบๆอยู่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
ล้างบ่นอนหากัน ซักบ่นอนแล้ว
ว่าสิเข้ามาเบิ่งรถใหม่เพิ่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ได้ยินว่าออกรถคันใหม่พี่น้องเพิ่นมีอันพี่คนหนึ่งว่าคันเข้าไปอันถ่ายแล้วว่าซั่นเบิ่งเลขรถกับกระแจให้แหน่เด้อเพิ่นว่าย้านว่ามันสิไปออกอันเลขหั้นเด้ยรถใหม่หั้นเนาะ อย่าว่าเฮงมาแล้วบ่แม่นบ่นี่พี่ไปไส
ไปปักซองไปอัน อันน่ะซื้อเกิบให้ผู้วิน
โอ
เกิบ้เขาเฮียนผู้วินขาด
อืม มาภาษามีเพิ่นขี่ไปปากซอง
อืม
ก็เลยบ่เห็นพี่น้อง
แต่ถามเอามันเลขสิออกแล้วมันสิทันบ่คันออกกะ
บ่ส่งสิทันดอกโอ้ยหัวคือเปแท้น้อ หือ
หัวข่อยเปปะลุก
หัวเปปลาดุกบ่ หือ มาหน่อยนี่เฮ้ย โห ตาสั่งแท้พี่น้องเอ้ย
อืม
สิมาเบิ่งรถคันใหม่คันสวยพี่น้องเอ้ย
เก่าเขาใหม่เฮาช่วยเอ้ย
แม่นหั้นแหละถึงสิเก่าเฮาก็ใหม่เฮาเท่าใดนะเพิ่น
สามสิบสาม
เฮาน่ะอยากได้อันแบบอันนั้นเด้ มันอยากคล้ายๆกับรถคลิกแล้วจะเห็นอยู่เขาขี่กันในเมืองนะเขาหลุนเขาหลุนนะ สามหมื่น กว่านะ
มีใช่ไหม
ก็มีหั้นแหละเขาเอิ้นว่ารถอิหยังมันคล้ายๆสกูปปี้นะเขากำลังขี่กันจะบ่เห็นติในปากซองนะ
อืม
แบบรถเอื้อยแมวนี่นะนี่
โอ้คล้ายๆรถไอ้แมว
แบบรถอันเอื้อยแมวนี่แต่ว่ามันเป็นสีอื่นมันเป็นสีเทาสีอันเห็นเขาขี่
โอ้ก็มีหั่นแหละ
อืม
ขี่บ้านนอกเฮามันบ่คือนะ
อุ้ยคือหั้นแหละแบบไอ้ไก่ขี่หั้นน่ะ เฮามักคือรถไอ้ไก่น่ะเห็นบ่
โอ้ย ห้องบักไก่งามเด้อแต่ว่า
เอ้ยนั่นแล้วจั่งซั้นแล้วเราอยากได้แบบรถไอ้ไก่หั้นแหล้ว
แต่ว่ามันแพงแม่นบ่
คัน มีสายแบบมันก็บ่ราคาถูกราคาแพง อยากได้ซื่อๆพี่น้อง อยากได้ซื่อๆ
โอ้
เห็นมันงามแต่ว่ารถป้าวานี่ก็งามพี่น้องเอ้ย
หิวเลย หิวเลย
ปีเดียวกันกับรถเว็บไอเฮา
อืม
ของเพิ่นสีฟ้า ยินดีด้วยป้าน้องไอรินบ่ซื้อให้เออดีใจนำ
มี จ้า
บักหลาได้ขี่รถคันใหม่บ่ลูก ออดๆ
ทำยังทันได้ขี่ซ้ำ พอหากันพัดแต่เอามากะจอดไว้หาก็ออกไปล่างแล้วก็ขี่ไป
จักจักมื้อแล้วเอามาน่ะ
สามสี่มื้อ
อืม
มาแล้วก็เขาไว้ในเฮือนเพิ่นน่ะ
อืม
เอาออกไปล่างก็ขี่ไปเลย
อืมเอาเข้าไว้ในเรือนนั่นแหละเรือนก็กว้างอยู่อย่าไปปะไว้แถวนอกเดะ
เขาเอาไปแดกขนมได้เนาะค่ะ
ว้ายรุ่นน่ะเขามักคือหยังนี่
อืมเอาไปง่ายพร้อม
โอ้ย รุ่นรถ รุ่นรถซุมเฮานี่แหล้วเขามักคือหยังนี่
อืม รถงามร้อยเด้ รถงามร้อยอีพอเอาไปซื้อ ขี่ไปปักช่องไปซื้อเกิบ
รถงามร้อยเด้
ซื้อเกิบให้อ้ายผู้วินแล้วก็ถามเบิ่งนมบักหำนำ
กระกระแจได้บ่ กระแจอยู่รถ
เดี๋ยว อืม เมาแต่ว่าเอาผัดเพอ
อืม มาแต่ว่าเขาหมากเขาหมากบ่เออพี่เด็ก
<laughs> จะได้เข้าผัดหมักอีหลี
เขาเฮ็ดไปจังไหวบ่
เออ พ่อไปซื้อนมให้บักหำน้อยแล้วก็ซื้อเกิบให้อ้ายวิน
อันร้อยออกไปถอดตะกะแจมาให้สาวหน่อยไว้ใส่ได้ย้อนบ่กระแจในรถจักรน่ะไป
ไปถอดเอากระแจอยู่จากให้อ้ายซุยไว้
ไว้นี่จอดในหน้าเฮือนนี่ไว้
ถอดเอามาแบบเป็นอีร้อยถอดรถอีพอนเด้อ
เออถอดมาให้แน่ ไว้ลูก โอ้ยตาสั่งเถอะพี่น้อง ปุ้ยบักฝรั่งน้อย
เอาออกมันก็หาย มันหาย <laughs>
โอ้ยตาสั่งแท้ๆ
พวกมันสิบ่อ้วนไปกว่านี้ดอกซุย
โอ้ยอย่าให้อ้วนไล่อุบบ่ขึ้นเห็นบ่อีร้อยเบ่งสำนักก็ยังจนเออเออ
มันมันกินนมนะ
ขอบคุณค่ะ
มันกินดูแต่มันกินบ่มันกินบ่เบิดหลายเถื่อนี่แบบเฮาส่งสองออนก็เท่าได้เถื่อจังเบิด
อือ อันดับพัดถ้วยแปดออนนี่ใส่จนกลายแปดจนเต็มเถื่อเดียวอิ่ม
มันก็ อืม
เบิดเอาใหม่อีกบ่เกิน
มันมันกินดูแต่มันกินบ่หลาย
ประมาณชั่วโมงกินอีกมื้อหนึ่งเบิดเท่าไรเต้า
ลูกไอ้เบ้านะคันส่งสองออนน่ะมันคือดึกเถื่อเดียวให้เบิด
อืม ร้อยตกนะลูก
ขนาดมันกินนมแม่นำนะคะ
มาดูนะ
มันสิตก
กินข้าวกับพี่สาว
กินข้าวกับซีนปิ้งซีนโหลด
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เมื่อวานนี้อย่าเหยียบของน้องอ้อกแม่ออกมาเบิ่ง
โอ อ้าวเมื่อวานนี่เขาเจ้าลงงัวเซยวะ
บันน้อย
อืม
ทงหนึ่งของเฮาก็ได้อีสี่หามื้อ หกเจ็ดมื้อจังซี้ แม่เอ้ยเฮ็ดหยัง ถอดมาให้ได้อยู่ซุย
อืม
เออ
ได้ได้ยอดได้ มาดูพี่น้องมานอนบนตาเมาๆอยู่
<laughs> นมออกแต่ปากข่อยแล้วนมออกแต่ปากข่อยอีกแล้วเจ้าคือจับกินเองบ่เป็นแท้ห่วย จะได้ว่าไปงานวันเกิดน้องธันวา
บ่ได้เขาบ่ได้บอก
บ่ไปเฮ็ด มันบ่ได้มีอีหยังนะหั่น
แบบเฮาก็บ่ได้อันนั้นกันแบบก็อันนั้นกันอยู่แต่ว่าต่างคนก็ต่างบ่ได้บอกกันหั้นนะ
อืม
แล้วก็ ชิลๆแฟร์ๆธรรมดาหั้นเด้
นั่นแหละนะ
อืม
บ่ได้ถืออีสังมากมาย
บ่นะต่างคนก็ต่างบ่ได้บอกกันเขาจะบอกคำว่า
อย่าเฮ็ด
มึงหัวน้อง ชิลๆแฟร์ๆธรรมดา
แม่นมันเป็นแนวใดก็เดียวนี่
บ่ได้เป็นหยัง
อ่ะอ่ะ นั่นมันบ่ได้มีอีหยังนั่น อ๋อ ออกมาผมไปกินขนมผมนั่นนี่แหละคันบ่นอนเลยสออยู่แน่นี่แล้วเอื่อยน่ะสอบ่นอนอีเอ้ย
อืม
คันเฮากล้วยนอนไปจนมือเฮาโพง
มันดูน้องนั่นน่ะ อยากกินหยัง อยากกินนม
วินวินพาน้องไปซื้อนมหน่อยวิน
วินเอ้ย น้องไปซื้อนมแน่
พาอีร้อยไปซื้อนมแหน่
มาดูกินนมนะพี่น้อง
อีร้อยอยากกินนมแฮกบ่ อีหลาไปซื้อนมแฮกอะลูกอะ
กินนมแฮกได้บ่
ได้
คือเก่งแท้วะ
เด้อโค้งหนทางพุ่นเด้อคันมันออกบ่ได้เด้อ เห็นบ่ ไป ไปปันกับอ่านคนละใบถ้ามันแท้เขาขายในสามขวดสองพัน
ออกเมื่อไปหากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เงินไหนอาเตนี่
อืม
เป็นอะไรแบบโมใหญ่แล้ว
อืมปกปากคุ้มบ่แล้วนะ จะได้ต้อนแล้วแหละ
จังน้อยก็ได้กินหมากน้อย
อืม
ให้ห้ามกินหมากน้อยน้ำในเด้อ
บ่เฮาสิขาย
ขายก็ซื้อคอก็คอ
<laughs> พี่น้อง <laughs> บ่เฮาสิขายพี่น้องว่า
เออ มึงขายกูก็ซื้อวินพาน้องไป
วินลุงแม่วิน อย่าอย่าเว้ายากสิวะ ถ้าอันยังใกล้ๆหนึ่ง
บัตรโทรศัพท์เบิดเน็ตเพิ่นมาคอเฮา
เออมันเป็นหมากน้อยกันไผอยากก็กินเลยเนาะ เอ้ยน้องก็บ่ขายแพงดอกถุงละซาวสามสิบพัน
ไปก็ตีน้องเลยเว้ยนะ
ตีบ่ฮะ
แต่บ่ทันอาบน้ำจนอาบน้ำแล้วเที่ยวจะกินเที่ยวจะกิน
เธอบ่ได้หำแหล่ลงกรุงเทพนี่ <coughs> ยังหางานบ่
ยังบ่ได้งาน อืม
อืม
ยาก ให้ไผหาให้ก็ย้านเสียเขาเจ้า เลยค่อยเป็นค่อยไป ย้านเสียเขาเจ้าแล้วจนนั้นเขาเจ้าหาให้ก็อยู่บ่ได
แม่น้ความใดหางานให้คนนี่
อืม อืม
เฮานี่บ่เว้าใกล้เว้าไกลเฮาน่ะ เฮาเคยหาให้แล้วมันเสียแล้วมันเนาะเขาเจ้าก็อยากพัวพันทางซุมเฮาแม่นบ่
อืม เออ
เป็นแนวนั้นเด้อเป็นแนวนี้เด้อบ่เว้าใกล้เว้าไกลเว้าน้องเจ้าของโลด
อืม
อืมถ้าเป็นแนวนั้นแนวนี้เพิ่นมาพัวพันทางเฮา
คันสิให้แบบหลายคนหาให้มันก็ได้ดอกหัก
อืม
มันย้านมันเสีย
แม่นอยู่
แบบว่าเฮาถ้าเอาพี่น้องตัวเองถ้าไปกับพี่น้องตัวเองสินะหม้องพี่น้องเอาจั่งไปนั่นนี่
แม่น บ่อนเพิ่นอยากได้ไปอยู่ว่าพื้นเพิ่นก็ดีกว่าบ่อนแล้วแม่นบ่
อืม
มันย้านคนเฮาหั้นน่ะ
คนเฮาแล้วคันอยู่บ่ได้เป็น
อืม จั่งว่าเราก็ถอยทัพไปในการหางานให้คนนี่ <laughs> ไปหยังลูก
มาพี่แม่แก้ให้มา
อ้ายตีบ่ลูก โอ้ยก็บาป
บ่ได้ลาบเด้อบักบินน่ะมึนมึนไผสิว่ามันมึน
อ้ายตีใส่จ้าลูกบ่ลอย ตีใส่ลูกตีใส่
น้องแอมน้อยหนึ่งมันก็ฟาดหัวเอานะ
ตีใส่ ตีใส่
หึ
อ้ายตีใส่สิดูอีหล่าเจ็บใส่
มานอนพี่ มานอน มานอนพี่
บ่
ไอวินตีอยู่ไสหึ
<laughs> สำคัญกับอีน้อยในเรือนพี่น้องเอ้ย คันน้องแอบน่ะหน่อยหนึ่งฟาดปั๊ว
อืม
เขาว่าอย่าเฮ็ดน้องเด้ออย่าเฮ็ดน้องเด้อบ่ทันแล้ว ตีไปเฮาตีมันแหละแหละหากใครแต่น้องก็มึนอันนั้นก็เด้ตีก็ว่าหมู่หยอก <laughs>
อันนี้ฟาดบ่ได้มันหายงากแล้ว
เนาะ ฮู้แล้วว่าตีเนาะ
อืม
อันเราจักตีจักบ่ตีมีแต่ว่าหมู่หยอกคันบ่เจ็บอีหลีแล้วบ่ให้อันเจ็บส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นหัว
เขาฟาดซ้ำได้ซ้ำหนึ่งปัดหัวซ้ำเนาะ
เออเพิ่นหัวซ้ำว่าเขาหยอกน่ะ ก็เลย ก็เลยบ่รู้จักว่าเจ็บส่ำใด อันนี้บ่ให้บ่ได้แล้วอันนี้ตีปัวหายปรับโลดมันก็รู้แล้วว่าตีกัน อันน่ะบ่รู้ว่าตีกันดอกอันน่ะคันบ่เจ็บก็คัก
นางมึนวะ
อืม อืมโอ้ยอันแม่ก็ดิ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่กับลูกเขา
เหนียวติดมือติดตีนคือหยังขนมมัน
มาดูอันนี้ก็นอนกินอุ้ยหำเอ้ย
สิหลับ
บ่ต้องกลัวเสียอู่บ่
แบบได้ก็นอน
เออ
คันอู่ก็บ่ได้กล้วยกล้วยมันก็ตกใจ
อืม
กลางคืนเห็นนอนบางเทื่อเก้าโมงสิบโมงบางเทื่อก็เกือบเที่ยงคืน
อืม
แต่เพิ่นอยู่เฮ็ดหยังแล้วกินนมหลายก็ห้ามึงน่ะปลูกตั้งแต่บักโมนะบักอันข้าวโพดบางหยังก็บ่ได้ปลูก
ข้าวโพดอีพ่อปลูกอยู่สวนบ้านสองไร่ถ้าอุดหนุนเลาโลดของเลาต่างหากเอามึงตายมึงตายเฮ้ยใครได้ปุยไปเห็นบ่ให้เฮ้ย
ตื้อเนาะ ฉันมันดื้อไอรินน่ะโพดโพ
เราปลูกซองไร่เพิ่นสิปลูกไว้กินไว้ขายเพิ่นจักสิเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่จักนำเลาอะนะ
ยก ลงทุนให้เธอแหละจบ
อืมซื้อในมาให้เธอซื้อแล้วซื้ออีกอยู่ในก็ดิเธอบ่มีซื้อเองจักเทื่อนะมีแต่สั่งกับสั่ง
พุ่นแล้วมึงก็ถาต้มกินพุ่นแล้วกำไรนะ
อืม ซื้อมาให้จักมันจักถุงก็บ่พอ
อืม
หมากกะโพดเธอน่ะเจ็ดแปดร้อยแหละ
อืม
ได้หมากกะโพดสองไร่
อืม
หมากหมู่เฮาเริ่มปกปากแล้วบ่เฮิงดอก
อืม
ก็ได้ตอนก็เป็นหมากดอกบักหามเอ้ย บักหาม
โดย
ดังมันน่ะนะโอ้ยสิหลับแล้ว เออสิหลับแล้ว
บ่เฮิงดอกหลับแล้วก็ตื่น
ตามันอยากออกอยากคือเสืองๆตาเป็ดเนาะ ตาดำๆ เอาเฮ้อบ่ได้สิหลับบัดนี้จ้องกล้องก็มาเพิ่นมื่นขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs> มาม ยังเถื่อเว้านำหัวยา
อืม
เป็นจักออ ห้ามเคี้ยวแม่นว่าบ่ทันได้บ่ฮอดเที่ยงก็สิมาออ
จักเดือนแล้วก็
เดือนปลายใกล้สิฮอดสองเลยวันที่แปดก็สองเดือน
คนเดือนปลายพี่น้อง
จักหน่อยก็สองเดือนแล้วที่
บ่แม่นสามเดือน อ้าวพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่เห็นดอกเด้อรถรางนะพี่น้องเอ้ยคันเขาบ่มาพู้น สีฟ้าๆสีเขียวๆนี่แหละพี่น้อง เว็บไอเนาะ
อืม
เว้าส่ำนี้ก็คือสิรู้แหละพี่น้องเอ้ย